จากสถานการณ์การติดเชื้อแบคทีเรียดื้อยาในประเทศไทยที่สูงขึ้นอย่างมากและอย่างต่อเนื่องนะคะ ทางรอดเดียวที่จะป้องกันและลดการแพร่ระบาดของการติดเชื้อดื้อยา นั่นก็คือการล้างมือเท่านั้นค่ะ ซึ่งขอความร่วมมือทั้งผู้ป่วยนะคะ ทั้งตัวของคนที่มาเยี่ยม แล้วก็บุคลากรทุกๆคน ช่วยกันล้างมือก่อนและหลังสัมผัสตัวผู้ป่วย และบริเวณรอบๆตัวผู้ป่วย เพียงเท่านี้ก็สามารถป้องกันการแพร่ของเชื้อดื้อยาในประเทศไทยได้แล้วค่ะ อย่าลืมมาล้างมือด้วยกันนะคะ
อย่าลืมล้างมือกันนะคะ
อย่าลืมล้างมือนะคะ
อย่าลืมล้างมือนะครับ
อย่าลืมล้างมือกันนะครับ
ขอชาร์จหน่อยครับ
อย่าลืมล้างมือนะครับ เป็นห่วงนะครับ
君の虜になってしまえばきっと。
ที่เป็นห่วงไม่ได้เป็นห่วงแค่คุณหมอนะคะ แต่เรายังเป็นห่วงการแพร่กระจายของเชื้อดื้อยาด้วยค่ะ
ดังนั้นเราอย่าลืมล้างมือก่อนและหลังสัมผัสคนไข้ด้วยนะครับ
อย่าลืมล้างมือกันนะคะ